สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาชม บ้านนาร้อยเก้าสิบแปด ในมื้อที่ถือว่าฤกษ์ดี รถไถเพิ่นก็ว่างมาไถนาให้ ปีนี้ฝนมาเร็วค่ะ ฝนมาเร็ว ไถท่ามกลางน้ำนะคะ น้ำก็ยังหลายอยู่ คันผู้ใดเฮ็ดนาหว่านล่ะ นาสีบ้านบ่ได้ละมั้งลาละ แต่ทั้งนี้เฮ็ดนาดำค่ะ ตอนนี้เฮ็ดนาดำหัวนะอ่ะเบิ่งเบิ่งน้ำค่ะ น้ำในตัวคลองใส่กอกที่ขุดไว้ เต็มล้น ทางเทิงก็เต็มสุขอ ปีนี้เอาบัวมาทิ้งลงน้ำบ่รู้สิติดบ่ เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งว่าค่ะมันติดจะอัปเดตให้เบิ่ง คักอีหลี ปีนี้ไฮ่นาทุกไฮ่ น้ำพอดีดำเลยค่ะ ถ้ามันมีกานี่ก็มัน น่าสิไถแล้วก็ ปรับปั้นจักหน่อยละดำได้เลย แต่ตอนนี้ยังบ่มีกาค่ะ น้ำคักอีหลีไฮ่ ปกติไฮ่นี่ซุปีนี่บ่มีน้ำค่ะ แต่ปีนี้ที่ลุงเราเฮ็ดระบบน้ำที่มีคลองใส่กอก เฮ็ดให้น้ำล้นจากไฮ่นี่นะคะ ล้นจากไฮ่นี่ล่ะ ไฮ่นี่มันมาจากพูนทั้งคลองใส่กอกทั้งพูน นะคะ ล้นไฮ่นี่เข้ามา ลงมาไฮ่นี่ค่ะ งามปีนี้แห้งคักน้ำ น้ำจากไฮ่นี่มาสองทาง ล้นจากคลองใส่กอก ไหลผ่านคลองหน่อยๆมาทางป่านี่ค่ะ ล้นมานี่ ล้นมานี่แล้วก็ลงมา แก่ให้หน้าตรงนี้นะคะ พูน ปีนี้ให้นี่เอาปุ๋ยคอกมาใส่พร้อม เดี๋ยวเพิ่นกำลังสิไถค่ะ กำลังสิไถปีนี้ให้หน้า เพิ่นปรับปีกายนี่ให้มัน ให้มันดูราบ เสมอพื้นที่รับน้ำ บ่มีโนน ก็อีกอันนึงที่เฮ็ดให้น้ำขังดีก็น่าสิเป็นจากตัวคันแท่นี่ล่ะ คันแท่ใหญ่ๆเนี่ย บ่ต้อง บ่ต้องใส่ท่อบ่ต้องร่องเฮ็ดร่อง เพราะว่าถ้าน้ำมันล้นให้มันล้นคันแท่เลย คือทางนั้นค่ะให้มันล้นคันแท่ออกไปเลยไปทางใต้ไหลลงไปทางใต้ให้นี่เป็นไฮ่ที่ยาวที่สุด รถไถเพิ่นกำลังไถ ว่างหน้าแล้งเอาไอ้นั่นลง เอาปุ๋ยคอกลง พอน้ำมาขัง น่าสิมีไอ้นั่นหลายหญ้ากระต่ายแต่ว่ามันสิมีพวกสาลายมีหยัง เป็นเป็นหม่องเพาะพันธุ์ปลาค่ะบางฝนตกลงมาหั่นทั้งกบทั้งเขียดค่ะ ทั้งอีปูหลายปีนี้ทั้งอีปู ปลาลูกคอกก็เห็นแล้ว อืมเพิ่นกำลังไถนาให้ เออ ไถแบบยาวไปเลยให้นี่ นะ ไอ้บักยาวดำย่ามดำหน้ากับงวกหน้างวกหลังละ ต้องดำหลายๆดำหลายๆคนจังมวน ใส่ลมหลายให้นี่เพราะว่าน้ำมันขังตลอด นี่จะฝนมาขังตลอดเลย ทางให้ใกล้เถียงกับไถแล้วนะคะ ไถลงมาละ ให้นี่ก็แล้วแล้ว เหลืออีกสองให้ทั้งคุณ ตอนนี้เพิ่นไถให้ใหญ่นี่อยู่ ไถให้นี่แล้ว คาดว่าเพิ่นน่าสิข้ามมาไถให้นี่ ให้นี่แล้วก็ไถ อีกให้พูนฝากกันไปนะคะอีก อีกสามให้ใหญ่ๆตอนนี้ค่ะ ส่วนฝากทั้งขุนเพิ่นไถแล้วค่ะ อีกข้องหนึ่งทั้งขุนเพิ่นไถละ กำลังไถให้บักใหญ่ สงสัยเพิ่นสิเอาให้แล้วล่ะค่ะมื้อนี้ พอแล้วให้ใหญ่นี่ ก็น่าสิข้ามมาไถให้นี่ นะคะให้นี่บ่ใหญ่ปานใด แล้วก็เหลืออีกให้หนึ่งติดกันนะคะ ส่วนอีกฟาก นู้นที่เห็นอยู่ฟากให้ที่ยังบ่ไถน่ะคลองนั้นเพิ่นไถแล้วค่ะ ไถเรียบร้อยแล้ว ให้นี่กำลังพอดีปีนดินได้ดีดินกำลังดี จักน้อยฝนตกลงมาอีกกะ มีน้ำหงขี้ไถ น้ำหงขี้ไถกะแต่เก่าก็สิมาสอนหวก สอนหวกกบหวกเขียด ปีนี้น้ำมูลเรามาสอนละ ได้หลายเติบอยู่ทั้งหวกเขียดหวกกบแล้วก็อีปูน้อย อีปูน้อยหลายปีนี้สงสัย ต้องได้สามเขากินเขาแน่นอนเลยน้ำได้หลายแบบนี้คันดำหน้า อีปูกัดคักๆ พู้นค่ะ ที่พาย่างเบิ่งว่าหั้น ตอนนี้เพิ่นกำลังไถอยู่ไร่ใหญ่ บังโพนบังต้นไม้อยู่ คงแล้วมื้อนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นไถแล้วฝนตกลงมา สิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึง มื้อนี้ ส่ำนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ